นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทน
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยนะผมวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe ห้าสิบเจ็ด Untitled The End หนึ่งในสามนะครับผมจาก Monster Up นะครับผมตอนนี้ Monster Up เขาสองล้าน sub แล้วนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณ Monster Up
รวม สามพันสามสิบแปด คน
เมื่อกี้แอบเห็นปกมาผมใจไม่ดีเลยว่ะ
เป็นมหาวิทยาลัยของ
เฮ้ย
การเรียนการสอนแบบประวัติวิชา
ผมรู้สึกว่ามันจะต้องเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับ Titan Clock Man ครับ
จากการเรียนการสอนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ยี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ
ก็เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสามของฉากจบ แสดงว่าตอนที่ ห้าสิบเจ็ด นี้น่าจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะครับผม ซึ่งก็จะเป็น ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด episode หนึ่ง ห้าสิบเจ็ด episode สอง อะไรอย่างนี้นะครับผม ไป ไม่พูดมากรำคาญแล้ว เริ่มเลยดีกว่า
พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มี
ความเดิมจากตอนที่แล้วครับผมที่ไตรไททันช่วยมาช่วยแล้วนะครับผมการต่อสู้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เจ้าซอมบี้สามตัวก็ได้หยุดจากการโดนเวลาเรียบร้อย
ที่สูงขึ้นได้เร็ว โดยแบ่งเป็นคณะครอบครัว
เอาเลย อุ้ยมาเพียบเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
องคมนตรี
ไหวอยู่แล้ว แต่เห็นปกไม่ไม่ชิวอ่ะ
สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิสุทธิ์กิตติปัญโญ
แอบเห็นภาพ spoil ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม เอาละครับเตรียมตัว สามสองหนึ่งต่อสู้ได้ จัดไป น้องๆอย่าเสีย ไอ้เออเอาเลยพี่พี่ไม่มีอาวุธมาเลยสัตว์ซัดหมัดไปเลย
วัดสมณวิหาร
อืมหงายหลังเลยหงายหลัง
สมเด็จพระ
โอ้นี่ไงบอกไม่มีอาวุธเป็นขวานใช่ไหม ใช่ครับเป็นขวานอุ้ยนี่คือพลัง
ปีหกสิบแปด
เหมือนเป็นพลังเอ่อพลังฉายแสงไหมเอออะ หายแล้ว ไม่นะพี่ย้อน ดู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  What the fuck นี่คือการย้อนเวลาครั้งใหม่เหรอเนี่ย เป็นการย้อนวิญญาณอดีตครับผม อุ้ย มีการรู้อนาคตนะครับผมอันนี้เป็นพลังไม่แปลกอยู่แล้ว เออง่ายง่ายง่ายล้างง่ายล้างไป เอาเลยพี่จีแมนอืม เรียบร้อยฟันเบี้ยวกันเลยทีเดียว โอ้โหพี่จีแมนกำลังจะเหยียบอยู่แล้ว พี่จีแมนครับระวังครับพี่อืม ไม่เป็นไรพี่ใช้ดาบไปเยี่ยม เอาเลย เออ ทำไมซอมบี้ Titan Speakerman มัน
และประชาชน
สู้กับไตไททันนี่ผมว่าไม่ไหวอยู่แล้วแหละถูกไหมอะไตไททันมันโหดล่ะ เห็นไหมอาวุธก็มาอยู่แล้วครับอะ
สถานที่ต่างๆ
อะ
รวมทั้งสร้างเงื่อนไข
โอ้โห
คณะสงฆ์
เอาหินมาป้องกันเนี่ย เอาหินปาใส่เลยเยี่ยมเออเออเออเละเลยเละเลยอันสุดท้ายผมว่าไม่โดน
ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์
ก็บ้าแล้ว อืม เรียบร้อยเข้าแกนกลางเต็มๆครับ ดึงไม่ออก เรียบร้อยแฉบแขนขาดครับผม ซอมบี้ Titan Speaker Man นะครับผม จัดการมันซะ
ประจำพระองค์
เอาเลย
พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
เรียบร้อยครับผม
มีสิริพัฒน์
คราวนี้เธอจะไม่กลับมาอีก
กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขประธานาธิบดีช่วยชาติสภากาศไทยพระบรมราชูปถัมภ์
ขณะนี้เราจัดการไปได้แล้วหนึ่งไททันนะครับผม หรือว่าเมื่อกี้ไททัน เอ่อ ซอมบี้ด้วยวะ ซอมบี้ไททัน
สี่ร้อยสี่สิบ
เออ เออ นั่นแหละ
เพื่อของโรงพยาบาลขอนแก่น
ตัดมาที่ฉากพี่คิริโตะกันต่อครับผมตอนนี้
สาธารณสุขในพื้นที่
ตอนนี้คนอื่นคิดว่าพี่คิริโตะยังเป็นพวกทรยศอยู่นี่
ยี่สิบสาม
อย่าไป
เค สามารถจัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะคลุ้มคลัง
อย่าเข้าไปยุ่งเขา ไป
แอล ทีซี
ฟีโลน
เพื่อดูแลผู้สูงอายุและบุคคลที่มี
มาป้องกันนะครับผม คือพี่กายวอลเกอร์เดาถูกเลย
จร
เพราะตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละใช่โอเคให้เขาไป
ต้องขังป่วยเป็นโรคทางจิตเวช หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มีการคัดกรองและส่งต่อผู้ป่วยจิตเวชแบบ
โอเค พี่คิริโตะหลุดแล้วนะครับผม
โทษ มีการ
ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับผมว่า
จากการดูแลไปยังสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นและ
<sighs> ไททันดิวแมนไม่ไหวครับผมอัปเกรดไททันดิวแมนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เยี่ยมแล้ว เยี่ยมมีประสิทธิภาพ
ส่งฉันกลับบ้านเถอะ
จากนี้มีการจัดตั้งสถานฟื้นฟู
พี่เดนไนเอาละ
ผู้ติดเสพติด
ฉันจะพาเธอกลับบ้าน
ซึ่งได้รับรองการขึ้นทะเบียน
เอาละครับผม แต่เห็นตอนภาพเอ่อ
ที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลขอนแก่นมีขนาด หนึ่งพัน เตียงและเป็นประตู
เอ้ ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ราชทัณฑ์ปันสุข
เรียบร้อยครับผม
มีการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปผ่านระบบ
อ้าว
ทีแก่ผู้ต้อง
เนี่ย ตอนเห็น
เพิ่มเป็น
ตอนเห็นสปอยมานะครับผม คือพี่เดนไนหัวหลุดนะ
มีการประสานการทำงานร่วมกัน
อ่าชิบหายแล้วครับ
กลางขอนแก่น
อ่า ชิบหาย
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อ่า
ที่ผู้ต้องขังป่วย
คุณไม่ต้องการสิ่งนี้อีกต่อไปแล้ว โปรดจบเรื่องนี้แล้วกลับบ้านเถอะเพื่อน อ่า นั่นจริงด้วย เออ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสารอมาตยกุลอยากให้ได้ติดตาม
ฮะ เพื่อน เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว จะได้คกแมน ไปช่วยก่อนแล้ว เอาแล้วไงล่ะ เธอจะแพร่เชื้อให้ฉันและฆ่าฉันเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันง่ายเกินไป ฉันจะทำสิ่งที่ขอให้ฉันไปอะไร เออเยี่ยมไปฉันจะพาคุณกลับบ้านแต่ไม่มี แล้วเด่นหน้าจริงของพี่เดนไนท์นะครับผม ฉัน ว้าย อย่าใช้พลังเยอะเกินนะพี่นะ ว้ายเบกกี้แล้ว ว้าวเบกกี้ว้าว อ่ะสรุปให้แต่ละฉากเลยแล้วกันนะครับผมฉากแรกเปิดมา เปิดมาฉากแรกนะครับผมเราจะต่อจาก part ที่แล้วนะผมนั่นก็คือไททัน ซอมบี้ไททัน เอ่อ ซอมบี้ไททันสปีกเกอร์แมนซอมบี้ไททันคาเมราแมนและซอมบี้ไททันทีวีแมนนะครับผมออกมาต่อสู้ เออมาต่อสู้กับไตรไททันไททันคอกแมนนะครับผมเขาเรียกว่าอัปเกรดไททันคอกแมนแล้วกันนะแล้วก็พีจีแมนนะครับผมออกมาต่อสู้ด้วยกันนะครับผม ซึ่งในช่วงแรกนะครับผมก็การต่อสู้เป็นในฝั่ง เป็นในฝั่งของไททันคอกแมนอ่ะผมขอเรียกว่าไททันคอกแมนเหมือนเดิมแล้วกัน ที่ซัดเข้าไปนะครับผม เรื่อยๆนะครับผมมีพลังใหม่นะครับผมเป็นพลังในการแบบ ฉายแสงออกจากเอ่อหัวนาฬิกาของตัวเองนะครับผมเหมือนเป็นพลังแบบเขาเรียกไงพลังฉายแสงของฝ่ายทีวีแมนแบบนั้นนะครับผม ก็ฉายเข้าไปเต็มหน้าเลยนะครับผมเดี๋ยวซอมบี้ตาย และหลังจากนั้นนะครับผมก็ไททันคอกแมนโดนเสียบนะครับผมเข้าแกนกลางเหมือน เหมือนไททันทีวีแมนนะครับผมแต่ว่าพี่แกฉลาดไง พี่แกใช้เวลาใช้พลังย้อนเวลานะครับผมกลับไปจุดวิญญาณที่พี่แกยืนอยู่ นะครับผมจากนั้นก็ว้าไป แล้วก็ทำการเขาเรียกอะไรไม่ใช่แล้วก็รู้อนาคตนะผมว่าเจ้า ซอมบี้เนี่ยซอมบี้ไททันคาเมราเนี่ย มันจะโจมตีแบบไหนนะครับผมก็สามารถทำแบบทำแบบเขาเรียกไง ให้มันเสียเปรียบได้นะครับผมส่วนซอมบี้ไททันทีวีแมนนะครับผมก็โดนบี้ โดนพี่จีแมนต่อย ฟันเบี้ยวเลยนะครับผมพี่จีแมนกำลังจะเหยียบแล้วนะแต่ว่ามันมีเจ้าปรสิตมาหยุดยั้งไว้ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นพี่แกก็ใช้ดาบของพี่แกนะครับผมในการจัดการนะครับ หลังจากนั้นครับเรามาที่ฉากของ ไตรไททันกับไททันสปีกเกอร์แมนนะครับผมช่วงแรกก็นั่นแหละครับผมเหมือนไททันสปีกเกอร์แมนจะเปิดไปก่อนให้ไตรไททันคอย เอ่อตั้งรับนะครับผมแล้วก็ ไตรไททันนะผมใช้ดาบในดาบขวามือในการตั้งรับนะครับผมแล้วก็เอาหินมาเป็นโล่ป้องกันแสงเลเซอร์ นะครับผม หลังจากนั้นครับพี่แกได้ทำการ ซัดหินทั้งหมดสามก้อนนะครับผมซัดเข้าไปนะฮะหินสุดท้ายโดน เข้าตรงกลางแกนกลางของซอมบี้ไททันสปีกเกอร์แมนนะครับผมหลังจากนั้นไตรไททันได้ทำการปาดคอนะครับผมซึ่งก่อนจะปาดคอนะครับผมพี่แกก็ได้พูดประโยคนี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้เธอจะไม่กลับมาอีกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมซอมบี้ไททันสปีกเกอร์แมนก็โดน เขาเรียกหัวขาดเลย นะครับผมมาที่ฉากของฝ่ายพี่เอ่อของพี่คิริโตะนะครับผม ตอนนี้ฝ่ายพันธมิตรนะครับผมคิดว่าพี่คิริโตะเป็น ผู้ทรยศไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งในนั้นคือ Speaker Woman นะครับผม ซึ่ง พี่แกก็โดนจับไว้อยู่แล้วนะครับผมหลังจากนั้นพี่ล้นต่อพี่ล้นก็พยายามไกล่เกลี่ยนะครับผมก็สุดท้ายในที่สุดนะผมก็ยอมปล่อยนะครับผม ฉากต่อมาครับเป็นฉากของอัปเกรด Titan Drill Man นะผมที่พี่แกไม่ไม่มีคำว่าโหดอยู่ใน พจนานุกรมนะครับผม ก็ ให้พี่เดอะไนท์นะครับผมพากลับบ้านนะครับผมก็ก็ เปิดประตูกลับนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ในแกนกลางหรือว่าอะไรยังไงนะ หลังจากนั้นพี่เดอะไนท์ก็โดนปรสิตนะครับผมจับตัวเข้าให้ นะครับผมแล้วก็หมอเอกามาเกตูดนะครับผมไม่ใช่หมอเอกาก็มาลักขโมยขวานนะครับผมแล้วก็แกนกลางนะครับ แล้วก็ก็ได้ทำการเปิดเผยหน้าพี่เดอะไนท์นะครับผมใน part นี้เนาะ ฉากสุดท้ายครับผมของ Titan Clock Man นะครับผมที่กำลังจะ ปิดชีวิตของ Titan Cameraman นะครับผมแล้วก็อันนี้ฉากตัดมาเฉยๆซึ่ง Titan Clock Man นะผมก็กำลังจะปาดและนะครับผม ซึ่งก็ใช้พลัง พลังเบ่งขี้แล้วนะครับผมเป็นพลังแบบเขาเรียกว่าพลังอะไรอ่ะอ๋อไม่แน่อาจจะเป็นพลังย้อนเวลาให้ ตัวกลับมาเป็นปกติก็ได้แต่รอบนี้อาจจะย้อนเร็วหน่อย นะครับผมแล้วฉากก็จบลงใน part นี้อย่างสมบูรณ์ครับผม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิป reaction นะครับผมก็ ถือว่าสนุกอยู่พอสมควรเลยนะครับผม แต่ว่ามันแค่หนึ่งในสามเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูอีกสองส่วนที่เหลือ ตอนนี้ถ้าความคืบหน้าตอนนี้เจ้าซอมบี้นะครับผมเสียเปรียบอย่างสูงเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้จะได้เขาแมกลับมาร่วมสงครามอีกครั้งนะครับผม ก็จะต้องไปอัปเกรดให้โหด ส่วนพี่เดอะไนท์เนี่ยพี่เดอะไนท์กับ อัปเกรด Titan Drillman เนี่ย ผมไม่ชัวร์ว่า Titan Drillman เขาได้กลับบ้านหรือยังหรือว่าเขาอยู่ในแกนกลางนั้นนะก็ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอันนี้ผมจะได้ อธิบายถูกในส่วนสองต่อนะครับผมอันนี้ขอเรียกว่าส่วนหนึ่งนะ โอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนาะจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม